มาแล้วทุกคน ได้กบแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ทุกคน ว้าย ตกใจ นี่ กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคน สบายดีตอนเช้าทุกคนเลย มื้อนี้สโมอ้อหน้าแต่เช้าเด้ อ้อไปกินข้าวเช้าอยู่พุ่นทุกคนซื้ออันกินเอาไปนะ ปาลูกไว้กับแม่ยาทุกคนเลย ออกไปหาคุดเขตคุดกระปูได้ไปเลยก็เอาทุกคนหาหน่อไม้หน่อมันก็เก็บผักเก็บหญ้าไปแล้วทุกคนเลยยามนี้มีแต่หากินแบบนี้เลย หาปูหาปลาก็มีอยู่ทุกคน แต่ว่าบ่เยอะ <laughs> บ่เยอะปลา ว่าสิไปเอาจะลุงมันไปตึกเอากุ้งกะ มื้ออื่นก่อนทุกคนมื้ออื่นจะไปหา มื้อนี้สิออกไปคุดกระปูกับปูแดงกับปูหน้าทุกคนเก็บผักเลย ไปผู้เดียวทุกคนมามอนยังบ่ได้มาแต่ป้านะ ฟ้าวไปฟ้าวมาทุกคนเพราะว่า ปลาลูกไว้ ท่านได้กินฮอตข้าวลูกอะเพราะว่าเยี่ยมไปแต่เช้าแล้วก็สโมสิมาประมาณ9 โมง 10 โมงอะนะทุกคน ก็เลยสิขึ้นไปแต่เช้าแน่ คุดกระปูคุดเขตได้ไปเลยก็เอา มาฮอดหน้าทุกคน พอเพิ่นเกิดแล้วและไก่กะ ปะสิขึ้นไปกินข้าวเช้าก่อนทุกคน กินข้าวเช้าจังไปลุยนะ เอาน้ำมาตกบากไงว่าสิมากินข้าวเช้าอยู่พี่ทุกคน มาทุกคนกินข้าวบัดนี้ ซื้ออันกินอยู่หานมา มากินข้าวอยู่หน้าทุกคน เติมพลังก่อนจะไป ใส่ถุงยางมาเข้า นี่อ่ะ เขาเอิ้นว่าพี่เหลือนี่มาจากไส้กรอกบนแหนม แหนมหมูทุกคน แซ่บ มกจักมกไปเลยไม่ได้เบิ่งเลย มกสมองหมูทุกคน สมองหมูใส่เส้นร้อนวุ้นเส้น ยังหอนๆอยู่ทุกคน เสียงไก่ มกสมองหมู มันมาก แซ่บ กินมาเมื่อกับไว้นี่ทุกคนเอาไว้เถง มันมาแล้วจะกินอีก ไปทุกคน ลุยบัดนี้ได้ไปเลยเก็บเอาหมดทุกคน <laughs> ไปเลย ไปกันเลย หูนี้เก่งค่ะขนาดทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสโมสิลองขุดเบิ่งว่ามีเขตบ่เบิ่งหูนี้เก่งเก่งน่ะ ลองเบิ่งก่อนทุกคนแต่ว่าดินแข็งซะลึก เก่งซื่อๆบ่มีเขียดพออีหูนึงทุกคน คันหูนี่ยังบ่ได้เสือบ่จักแนวเว้าเลย เก่งคำนี้เลย <laughs> มาลุ้นกัน ว้าย ตกใจ นี่ เขียดจ้ะนะ ตกใจหมดทุกคนตื่นนะ ได้แล้วหนึ่งตัว หาหน่อไม้หากระปูล่อมาทุกคน ได้บ่หลายปะเลย มาฮอนี้เห็นผักอันขี้ส้มทุกคนเลย ผักอันนี้นะ ก็เลยว่าสิเก็บเอา ทุกคนสโมมาแล้วทุกคน คูดกระปูพอได้กบทุกคนได้ทั้งกระปูได้ทั้งกบทุกคน โอ้ยบ่มีผู้จับกองเฮ้ยเต้นทุกคนเต้นสโมยามันไป สิเอากระปูก่อนทุกคน กระปูกระตัวใหญ่ขนาด โอ้ย ไอ้ยไอ้ ว้าว มาแล้วทุกคน ได้กบแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ทุกคน คูดกระปูทุกคนบ่ได้คาดหวังว่าที่ได้กบได้ มาแล้วมาแล้ว นี่ได้ทางกระปูพร้อม นี่ กระปูทั้งกบ สุดยอดสุดยอด <laughs> ดีใจขนาดทุกคน ดีใจได้กบทุกคน มาอันขึ้นเลาะมาหาทางพีทุกคน หาหน่อไม้เลยแบบนี้นะ เพราะว่ากระปูแดงสมุกก็ได้ 3-4 ตัวแล้วทุกคน พอแกงใส่หน่อไม้ละ กบก็ได้ตัวหนึ่งทุกคนเอ้ย หน่อไม้ก็อ่อนเถอะได้ อึ๊บ อ่อนเด้หน่อย เอาไปทุกคน ย่างไปเรื่อยๆนะ บางวากบางตอนก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกคน ได้กบตัวเดียว เคหน้า 4-5 ตัวประมาณนี้แหละ ฮอดสวนยางเสาค่ำทุกคน ไป ลุยไปหาทางดงวันนี้ทุกคน หาหน่อไม้ คือเก่า แล้วก็เห็นกระปูคุดกระปูทุกคนเลย เห็นกบคุดกบ เห็นเกดก็คุดเขต ไปตามดงตามป่านี่แหละ หาหน่อไม้ทุกคน ปาดนี่ อ่อนเด้ นี่ทุกคน หนึ่งอัน สองอัน ตัดเอาไปก่อน อาจจะเอาไปซ่อมอยู่เนาะ เอาไปเอาทางในก่อน นี่ ดงนี้ก็ใหญ่อยู่นะทุกคน แหน่งมันบ่แม่นดง นี่ก็เอาบ้องบ่เอา นี่ ซ้อมก่อน คองกระปูเบิ่งกระปูสโมจักได้จักโต ได้กระปูแดง 3 โต พอได้ใส่แกงหน่อไม้ทุกคนนะ สโมคุดกระปูแดงบ่เก่ง คันบ่มอดมานำเสือใครได้ ซ่อมเอาบ้อง ยุ่งหลายอะไร อากาศร้อนแล้วยุ่งเริ่มมาแล้วทุกคน ไปทุกคนลุยต่อ มานี่เจอหน่อไม้บ่งดงใหญ่ทุกคนสองดง อันนี้ดวงหนึ่ง อันนี้อีกดวงหนึ่ง ถือว่าใหญ่แล้วได้ทุกคน ยามนี้นะ ซ้ำนี้ถือว่าใหญ่แล้ว หน่อไม้บ่งทุกคน ได้หลายเติบแล้วนะทุกคน ดีใจได้กบนั่นแหละลำบ่ย่าเลย เพราะว่าสมูบ่ค่อยขุดได้กบจักเถอะทุกคนเลย ลองขุดเบิ่งมันกระปูแดงซื่อๆทุกคนขุดลงไปผัดเห็นนั่นกระปูแดงแล้วผัดสะกระปูแดงขึ้นมาผัดเห็นน้ำหั้นนะแล้วก็เห็นหูมันล้อขึ้นมาทุกคน ดีใจบ่ให้เว้าเลย หน่อไม้บงทุกคนเอ้ยงามเด้ อ่อนอร่อยละอยู่นะ เอ๊ะ เอ๊ะ แหน่งมันก็อ่อน ปูนเอากับปูหน้าทุกคน มาป่น อีปูนา เก็บเอาพักสังแงงหน้า งาม ทุกคน สมูหาหน่อไม้ พ่อแกงนะแล้วก็ กบกับเขตกับพ่อแจ่วทุกคนเลยกับปูก็ได้หลายเติบได้กับปูหน้ากะ ปูแดงก็ได้3โต ได้หลายแนวอยู่ทุกคนมื้อนี้ ปะเลาะเมื่อเถงก่อนทุกคนฮ้อนแดด สิได้เมื่อบ้านจักสิได้เฮ็ดกินให้ FC เบิ่งหรือบ่แหละมื้อนี้ เพราะว่ากินข้าว อิ่มอยู่นะ ถ้าเบิ่งนี่แหละบ่มอนมาแต่ด่านแล้วบ่ สโมมาฮอดเถงแล้วแวะเอาโหสิเคออยู่สวนเลยทุกคน หน่อไม้กันนะเต็มกระยังนึงทุกคน โหสิเคออันนี้ เดี๋ยวเมื่อเยี่ยมอยู่เฮิรนทุกคน ลุ้นนำกันอีก <laughs> เต็มกระยังเลยมื้อนี้ มานๆทุกคนไปะ เมื่อพบเมื่อพอกันอยู่เฮิรนทุกคน ลูกสาวก็อยู่เฮิรนพุ่นละว่าเอาสิเมื่อแล้วทุกคนแต่ว่าแม่ยาสาวโมโทรมาว่าอัน ยังบ่ทันได้เก็บมาเกาะว่ะ เดี๋ยวเบิ่งมาเกาะก่อน เอาคุไปใส่ทุกคนเพราะว่าคันมันล่นแล้วมันล่นหลายกกนี่นะ ไปเก็บมะกอกก่อนจังมื้อ มะกอกก็เก็บมือกับอัน เอามือขายได้ทุกคน อันโลหนึ่ง6,000 กีบ <laughs> เมยขนาดฮ้อน อากาศฮ้อนแล้ว ฮ้อนฮ้อนหนาวหนาว ไปเบิ่งมะเกาะก่อนทุกคน กกนี่นะเป็นดกดกทุกคนนะ จักสิล่นหลายบ่นะ พอเพิ่นว่าพอบ่ทันได้เก็บมื้อเช้านี่แม่โทรมาบอก ปกติบ่ไล่อยู่บ่ไล่ออกมาคู่มือคู่มือทุกคน ฮะ เห็นแล้ว ล่นอยู่ล่นอยู่ ล่นอยู่ มาเกาะตำแจ่วมันแซ่บขนาดทุกคนตำแจ่วกินกับปิ้งปลาปิ้งเขียดหน้าทางเทิงเพิ่นก็หลายเด้อ ลงไปเก็บทางหลุมก่อนสลานเด้อทุกคน หลายอยู่ มะกอกหน่วยใหญ่อะดีนี่ สิเฮ็ดแจ่วมะกอกขายมีคนสิซื้ออยู่บ่ มะกอกโอ้ทุกคนนี่ต้นหลายอะลี ปูปูปูเต็มเลยทุกคน สมุกเก็บมะกอกก่อน เดินนั่นหน้านี่นะเฮ็ดโหหมดทุกคนถ้าบ่เฮ็ดโหน่ะบ่ยั่งเลยมะกอกนี่โง่กินหมด เฮ็ดโหปลาไว้แหละโง่เฮาบ่ได้ หน่วยงามหน่วยสุกเลยทุกคนไอ้ตำแจ่วนี่แซ่บแซ่บ เก็บแป๊บเดียวทุกคนเต็มกระคุแล้ว บางหน่วยก็ยังหล่นอยู่นะปุ๊กปักปุ๊กปัก ยังเหลืออันอยู่เทิงนี้อีกนะอยู่โงนหินนี่ก็หลายหน่วยเติบนะ ไปมันไปเก็บอยู่นี่กันเมื่อเลยทุกคนเลยมาเอาหันเฮินกับเขามาแล้วทุกคนมาตะดาน
น่ามาแล้วนะ
แม่นบ่
บ่มาเนาะเฮ้อ
มาป้าเราได้ไร
ประมาณได้สามเต่า
ป้า ตัวบ่เอาไก่ไปเจ้าไปต้อไก่ไปเจ้าตาบอดบ่
อ๋อรอบหน้าก่อน
เชเดอไปเบิ่งก่อน
รอบหน้าก่อนถึงมา
เลือกที่เลือกกินดูดังนะลูก
กักแก๊ส
พูดบ่
โยแนวนี้แหละหยุบหน้าผู้เจ้าห่านตุตัด
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อถือเกิบเข้าไปตั้งเก็บตีน
ตุตัดตุตัดสิ
ปะ
เกิบมีนะ
ห่านห่าน
ตายแล้วเลย
ห่าน ห่านหายวิไลแล้วหันจะน้ำมันให้ได้มาปีห่านห่าน
เมาอย่าง บ่มากวิไลวะลูก
เห็นไม่ไล่ดมแล้วล่ะเอารถได้
มันมาบ่จักผมบ่จักเพลือแห้งนะวะ
โยดมมันนะแห้ง
นั่นน่ะ
ตะดองเพื่อละหายเดียวตะดอง
ตีแล้ว เข้าหาก่อน
บ่ทันเนาะ
บ่ทันนะ
เขิงเพิ่นเนี่ยไปไว้ไหมไล่เอาไปไว้เพื่อเขิงนี่เฮ้ย
ไปไหน ซ้ำเดี๋ยวก็มาแต่เมืองนอกคืออะไรดี
เอาไปป้าโต๊ะกูไป
แกงหน่อไม้คือเก่าทุกคนเลย มานี่แกงหน่อไม้ ถ่ายหมูอะไร อ้าวหูเต็มอุพาน ชิเด้อชิเด้อ
ทำไมคุณจักความแต่เจ้ามันกินนั่น มันย่านคอยดม
ตีโลล่ากำปั้นชกนั่นโลเด้อเวลาดมเด้อเด้อ
กินไหม
ปั้นชกเอาแล้วนะ เพื่อละหายนะบ้าว นะบ้าวดมพิลึกโพดบ่
อืม
มาลูก
กลับเอา
ดมพิลึกโพดบ่
กลับเอา
กลางคืนนะมันกลับมาในนั้นได้เฮ้ยถ้ามันเยอะแห้ง
โอ้
นางอันนี้นะ แกมแดงอันต้อยนี่นะ
<laughs> เกมนางเกมตูน
แอบ หอมแล้วนะน่าเฮ้ยน่าคุยได้แล้วเฮ้ย
คุยแล้วนางเกมอันนั้นแล้วเนาะ
โย่
มันเป็นพน้ำนั่นเป็นผื่นมานะ
คือเขาว่าคือตูมันเลยว่ะว่าคือแม่จะดิ
คืออีพอบอก
ละ
คืออีพอบอกคือและบุยปุยปะนะ
บุยบุย
เนาะ บุยบุยมีเบามียิ้มมีแย้มไปเลยนะ
ตอน <laughs> ตา ตอนที่เน้นตอนที่เน้นตอนที่เน้น
ตัวตีเนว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 ตัวตี
แมลงนอนเนาะหอนละ
โอ้ยเฮามีอยู่นอนได้หนึ่งหอนปัญหาเจอฟืดปะนะ
เอายายเอามาละ เล่นแล้วเนาะ
มอน แกในเรื่องมันตรวจสอบ4 ชั่วโมง
เบอร์เขาเอ็ดเธอจังน้อยก็ได้ เขาพี่น้อยเขาบ่รู้จักเอ็ด อ่ะตุ้ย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  ตุ้ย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 
มันกลมทนายมันไม่ได้อยู่ซื่อๆได้
ทีเหลือมันก้มจะสูบอยู่นี่นั่นเงยให้นี่ดู เปิ้ล
โอ้ยขี้เหล็ดท้องเลยลูกเอาลงนี่
มาตะดานเลยทุกคน เบิ่งแม่ใบหน่อไม้ ทุบอารมณ์ผ้าไหม
อะไร
ทุบบ่ แม่เพิ่นสีแกงหน่อไม้นะเพราะว่าโซโมไปหามาแล้วเพิ่นอยู่น้ำลูกแล้ววันนี้นะเพิ่นการแล้ว นี่แต่เพิ่นแม่แกง
ฟังคือ
กำลังใบจะหมดแล้วนะหน่อไม้ไหล ก็ที่แกงทุกคนในหน่อไม้กัน
อะไรอยู่
บ่ได้กินอยู่บ่
บ้านกระเกง
ว่านี่แกงหน่อไม้แล้ว ลึกแท้
กินรู้ไหมพวกมึง
โถ เพื่อไปหาในท่อวะ
โบ ว่าดีไหม
อีเอ๊ะทางไปหดพักตรงนี้บ้าน ยางมาเดินนะคะมา
มีคนมาส่ง
โทษเลยซะ
บ่โจมมา โอ้ยหากว่า
นะ
ไปส่งนะเดินแต่เสียงส่งยางเต็มตีนมีทั้งเต้นทั้งเลนอันว่ามันมีผัก แล้วก็หดพักแล้วแล้วก็ ยางเอามาเดินเขานะคะมาพอโจมมา แล้วก็อ้าวพอดีเลยเอ้ย
ไปเบิ่งหมูย่ำมะกะบกทุกคน ค่อยเอามาแต่ป้านะ ได้มะกะบกมาเฮือเครื่องเป่านะแป๊กแป๊กแป๊กอยู่ ป้าโตเฮ็ดกองอีเหลงอยู่นี่นะ ฮ่าน ฮัลโหลกินมาทำไมอ่ะ เอาลูกกิน ทำไมอ่ะ ใช่ป่ะ เอาหน่อไม้ให้ทุกคน เฮ็ด โน้เอาคักในตัวนี้นะ นี่ มันต้องการธาตุอันนี้คนหมูป่าดีนะ ธาตุขมธาตุหวานธาตุมัน อ่ะ เลยบาดเดียวเลย มาละ หมดแล้ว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 กินมะกะบกอ่ะ เฮ็ด ยืนทุกคนนะท้องเป็นตุยเป็นอิ่มนะนะทุกคนเป็นเลท้อง เฮ้ย ยามมากระบกตีเพิ่น
โอเคทุกคนเฮาก็บ่ได้แกงก็เบิ่งเท่าลูกไม้ก็มีแต่แกงลูกไม้ทุกคนเลยแกงลูกไม้คู่มือเด้สี่สิเบอร์สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีพี่หลายๆทุกคนขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพบพอได้ใหม่คือเก่าทุกคนบ๊ายบาย
บายทุกคน
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายนะลูก
บ๊ายบายในโลก
บ๊ายบายป้าลุง โอ้ยเฮ้อบ๊ายบายไหน
ไม่เอาเราอยากร้องไห้
บ๊ายบายแน่บ๊ายบายป้าลุงมา เพื่อเราเป็นคนขี้ดื้อเยอะแล้วผัด เบิ่งแน่นะทั้งตีนทั้งมือนะ ลูกเพื่อเป็นวันนี้ ลูกเพื่อวะ เอาเฮอป้าลุงเลี้ยงซอยนี่เด้อดื้อแบบนี้บ่ไหวแล้วดื้อแบบนี้อ่าน ฮะ เอา เมาดื้อมันให้เฮ้ย